ในชีวิต ทำใจให้สบายเถอะ
เราอาจจะได้หัวเราะเมื่อนึกถึงวันนี้
<laughs> ในสถานการณ์แบบนี้ฉันว่าเราน่าจะหัวเราะนะ <laughs>
ฉัน ฉันก็ฮะ
อืม เออท่านครับผมขอพูดอะไรได้ไหม
ตอนเปลี่ยนยางรถเนี่ยเหรอได้สิ
ผมไม่ได้ชำนาญในด้านนี้เลย
ไม่เอานะ ฟอร์แมนคุณอยากมือเปื้อนมานานแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ ท่านครับ ผมรักเขาสองคนเหมือนกัน แต่เราจะมายอมเสี่ยงแบบนั้นได้ยังไงกันกับ คือคนอย่างพวกเขาไม่ใช่ว่าหาไม่ได้นะ
ผมส่งเข้าไปทำงานนี้ ผมก็ต้องนำเขากลับมา
เฮ้ย เข้าสิเว้ย
นายทำทำไมลีโอ ในตอนแรกทำไมนายถึงเลือกมาเสี่ยงชีวิตแบบนี้
เพราะว่า ฉันเชื่อในความถูกผิด
ปัญหาของฉันก็คือ คนหนึ่งถูกส่วนอีกคนหนึ่งผิด
นายพูดอะไร ฮะ เราก็เป็นเหมือนพวกเขานั่นแหละ
ไม่หรอก สำหรับมือใหม่เราดูดีกว่าเยอะ
<laughs>
ฉันบินฝ่าวงล้อมมา ในสงครามอ่าวเปอร์เซีย ถนนไปบัสรา ฉันทิ้งระเบิดหนักหมื่นปอนด์ระหว่างการบินสองเที่ยว ฉันขับอย่างเร็วและก็ต่ำ ระเบิดมันรุนแรงมาก ฉันยังจำได้ตอนที่ฟังเทปการรบระหว่างซักถาม ความสนุกทั้งหมดและคนที่เคยหัวเราะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ลีโอความสนุกคุยวัวว่าเราจัดการพวกอ่อนหัดได้ยังไง นั่นคือสิ่งที่พวกเราเคยเป็น พวกเขาไม่ใช่คนสำหรับเราฉันจำได้ฉันเห็นคนถูกไฟเผาตะกายออกจากซากปรักหักพังฉันจำได้ว่า ไม่รู้สึกอะไรเลย คิดอยู่อย่างเดียวพวกเขาควรเจออยู่แล้ว ฉันรู้สึกภูมิใจ ฉันได้รับเหรียญ ฉันยังได้สาวในเอเธนคนที่รู้สึกชื่นชมฉันตอนฉันเล่าเรื่องให้เธอฟัง ไม่มีใครเคยบอกฉัน ในเรื่องการใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง หลังจากขบวนพาเหรด และริบบิ้นสีเหลืองหมดไปพวกเขาก็คือคนธรรมดา พวกเขาก็คือมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น พวกเขาคือคนจริงๆเหมือนกับนายและฉัน ฉันก็เลยตัดสินใจ ฉันตั้งกฎกับตัวเองฉันต้องก้าวต่อไปฉันไม่เคยถามว่าทำไมอีกเลย ฉันจะตอบแต่ครับผม ฉันสอนตัวเองให้รู้จักการใส่ใจทำแต่ตรงกันข้าม ฉันทำแต่ตรงกันข้ามทั้งนั้น
อาจจะใช่ ฉันรู้แต่ว่าตอนฉันเป็นเด็กฉันอ่านเทพนิยายฉันอ่านเซอร์แวนดอนคอร์ซัส แล้วก็ The Saxon Legend แห่งอาเธอร์ เพราะว่าฉันเชื่อใน <laughs> เชื่อในวีรบุรุษพ่อฉันเป็นวีรบุรุษของฉัน ฉันเล่าให้นายฟังหรือยังเนี่ย
แล้วตอนนี้นายยังเชื่ออยู่ไหม
ยังเชื่ออยู่
นายมีแผนไหม
มีสิฉันมีแผน
นายอย่าลืมฉันด้วยนะพี่ชาย
หยุดหยุด ผมจัดการเอง
เอไว้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ ถ้าไม่ลงมือก็หมดโอกาสแล้ว
ทหารทหาร
ทหาร
ทหารอาหารมื้อสุดท้ายอยู่ไหน
เอามานี่หน่อย
ฉันต้องการเป็ดปักกิ่ง
มามาทางนี้หน่อยสิ
เฮ้ย มาสิเฮ้ยเฮ้ยฉันต้องการเป็ดปักกิ่งอะ
เป็ดนะเป็ด
อะไรนะปักกิ่งอะไร
มีไหม
เป็ดปักกิ่งไงลูกนี่ไง
ฮะ
เออ <laughs>
อ๋อ
อ่ะโอ้
ไปกันเถอะไป เป็ดปักกิ่งแล้ว
ใช่มันใช้เวลาเตรียมถึงหนึ่งวันเต็มๆเลย
เฮ้ย
จัดการเธอซะ
อ๋อเฮ้ยอืม เดี๋ยว
เอาเอา เอา
โอ้
เฮ้ย
ไปรีบหนีออกไปเร็ว
เอา
ไปไปเร็วรีบไปเลยไป
มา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  มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยเดี๋ยวสิโอ้ยใจเย็นๆใจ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 เอาเอาไปไป
เก่งเก่งนักเหรอ
คุณจะพาเราไปหารอนดอนแล้วคุณก็ต้องเงียบเงียบด้วย ไป
No es lo que tú piensas.
ทหารต้องตายทั้งใส่บูทใช่ไหม
เขามีปืน เราหนีไปได้แล้ว
เราจะตามจับเขา ฉันชอบนะ ที่เขาได้วางแม่พิมพ์พวกนี้ไว้กลางแจ้งตลอดเวลามันทำให้ง่ายขึ้นเยอะในการที่จะเอากลับไป ไหนพร้อมนะ
พร้อม ไปไป
เออแกหนีไปไหนไม่พ้นหรอก
เฮ้ย